สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง creating variable นะครับ หรือว่าการสร้างตัวแปรนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวแปรนั่นเองนะครับผมเราจะมาเรียนรู้ว่าตัวแปรคืออะไรใช้งานยังไงนะครับผมในภาษา Python นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันก่อนนะครับว่าตัวแปรคืออะไร ตัวแปรนะครับก็เป็นชื่อที่เอาไว้เก็บข้อมูลหรือว่าค่าตัวเลขนะครับผมเอาไว้ในชื่อที่เราสร้างขึ้นมานั้นๆนะครับผม ก็จะเป็นอย่างเช่น x เท่ากับ 5 หรือว่า y เท่ากับ John นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองดูในโค้ดกันเลยนะครับผมว่าโค้ดจะรันออกมายังไงพอกดรันนะครับผม ก็จะรันได้ว่า เราสั่ง print นะครับ print x กับ y ค่า x กับ y ก็จะมี 5 แล้วก็ John ออกมานะครับผม อยู่ในตัวแปร x นะครับผม ตัวแปร x เราตั้งเท่ากับ 5 นะครับ เก็บข้อมูล 5 ไว้ใน x นะครับผม ส่วน y เก็บข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะครับผม เข้าไว้ใน y นะครับผม แล้วก็ปริ้นค่าออกมาแสดงผลนะครับผม บทนี้ก็มีเท่านี้ครับผม